สวัสดีครับ ก็ ไม่ได้ยินเสียงหรอ แป๊บนึงนะทำไงดีอ่ะ เราไม่มีที่ตั้งอ่ะพอมันไม่มีที่ตั้งมันก็เลยแบบ เสียงหมอนมันเลยเอ้ยหมอนมันน่าจะเข้าไปอุด ได้ยินไหมอ่ะ ตอบถูกมีอะไรเป็นรางวัลคะตอบถูกก็บุญจะให้มาคอกับบุญนะครับ จะได้มาคุยกันเนาะ มามาเริ่มที่เพลงแรกกันเลยดีกว่าอ่าขอโทษสำหรับแฟนอินเตอร์ด้วยนะคือเราก็อยากจะเล่นแบบอยากให้แฟนอินเตอร์เข้าใจแต่เราไม่รู้จะทำยังไงดี เดี๋ยวหลังจะหาล่ามมานะครับ เพลงแรกของเรา กติกาก็คือใครทายเพลงบุญอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรพิมพ์พิมพ์พิมพ์มาในแชทอะถูกถูกคนแรกบุญจะให้ขึ้นมาคอ ไอจีกับบุญนะครับ โอเค เอาเป็นเพลงยุค ยุคเก้าสิบเหมือนเดิม โอเค มา มาเริ่มที่เพลงแรกกันเลยดีกว่าอืมตะกี้เพิ่งฟังในรถมา อืม เพลงอะไรดีขอขอขอหาก่อนแป๊บนึงนะ เพลง ที่จริงเอาจริงๆบุญว่าบุญไม่ได้เกิดในยุคเก้าสิบบุญเกิดประมาณถ้าถ้าเพลงที่ติดหูจริงน่าเป็นเพลงสองศูนย์มากกว่า ใช่แล้ว อืมนี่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  จะเปิดแล้วนะ ใช่ไหมเนี่ย รู้ยัง แค่นี้พอ รู้ยังติ๊กตอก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  ฉันไม่รู้รู้หน่อยลองเดาหน่อยเร็วเร็วเร็วคุณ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  เร็วเร็วเอา รู้ยัง อุ้ยมีคนตอบได้แล้ว ชื่อหนูตุ้ยนุ้ยครับผมถูกต้องครับผมเพลงนี้ชื่อว่าเพลงใจละเมอครับ เราจะขอไปหาแล้วนะ เพลงนี้ชื่อของปลื้ม ไม่ได้ยินเอา ขอไปแล้วรับหน่อย ฮัลโหล คุณ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงรู้ว่าเป็นเพลงใจละเมออะฟังบ่อยเหรอ
อยู่ยุคเก้าศูนย์
อุ้ย อยู่อยู่เก้าศูนย์งั้นต้องอายุ อืม ก็สามสิบ
สิบสี่
<laughs> อุ้ยยังไงตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่กำแพงเพชรค่ะ
อ๋อสถานการณ์เป็นไงบ้าง
แป๊บนึงค่ะ ก็โควิด
อืม ทำงานยังครับ
ทำแล้วค่ะ
อ๋อ <laughs> อ่ะ รู้จักบุญได้ไง
อืม ดูซีรีส์ด้ายแดงค่ะ
อ๋อ แล้วโดนตกตั้งแต่ตอนนั้นเลยไหม หรือว่ายัง
ใช่ แล้วก็ติดตามเลยค่ะ
อ๋อ <laughs> ขอบคุณครับ ชอบฉากไหนเป็นพิเศษไหม
ชอบฉากไหน ชอบหมดเลยค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากครับ แล้วนอกจากบุญนอกจากบุญยังยังยังมีใครตามตามใครอีกไหมครับ
ค่ะ ตามเปรมค่ะ
โอ้ยโอเคดีมาก <laughs> มีอะไรอยากพูดไหม
เออ ไม่มีกำลังจะอาบน้ำพอดีเลย
เอา <laughs> ขอโทษครับ
เจอกัน ดูดูไลฟ์สด โอเคค่ะ
อ๋อ ก็อาบน้ำไปด้วยดูไปด้วยได้นะ
โอเคค่ะ
ครับรักนะ
ค่ะ แล้วเหมือนกัน
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
นี่ออกให้บุญด้วยนะบุญออกไม่เป็นน่ะ โอเค เอายัง ยัง <laughs> ออกยังอ่ะ อันนี้คือออกยังอะครับ อันยอง ฮัลโหลครับ ฮัลโหล เออเราเอาออกไม่เป็นน่ะ กดออกไงอ่ะ จิ้มก่อน จิ้มก่อน จิ้ม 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 เออเราเอาออกไม่เป็นนะ ทำไงวะเนี่ยอ๋ออ่านี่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  โอเค ได้ละ มา ก็ผ่านไปแล้วนะ คนแรกก็คือพี่เนาะพี่ตุ้ยนุ้ยเนาะครับผมก็นี่คือใคร อ๋อ <laughs> อยากพูดภาษาอังกฤษเก่งๆอ่ะ อยากบอกเขาว่า เออ เล่นทายเพลงอยู่เนาะ ที่จริงเราอยากทายเพลงแบบภาษาอังกฤษบ้างว่าแบบเป็นเป็นเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ย มา มาถึงเพลงต่อไปดีกว่าฮะ วันนี้เอาสัก อืม ห้าคนนะ <laughs> อันนี้ตลก ถ้าเป็นกูกูก็เอาออกไปเป็นใช่ไหม เห็นไหม มีแต่คนว่าบุญแก่ที่จริงก็ไม่มีใครเล่นไอจีเป็นหมดหรอกฮะ อืมเพลงต่อไป อุ้ยมันช่วงอ่าไม่ไม่เอายุคเก้าศูนย์แล้วช่วงนี้เราติดเพลงนี้มาก เออเพลงอะไรนะ อืมแป๊บหนึ่ง เพลงอะไรวะ อ่าอ่าอ่าพี่ ลองฟีดกับ แป๊บหนึ่งนะฮะ คือหาย คุณอยู่คนเดียวใช่ครับไม่ที่จริงมีเด็กๆอยู่ข้างล่างนะครับแต่นี้อยากขึ้นมาไลฟ์หน่อย เอ่อ แป๊บหนึ่งนะครับ เออเพลงอะไรดี นี่เพลงนี้เพลงนี้อ่าใบ้ก่อนเป็นเพลงเมื่อสิบปีที่แล้ว มา ตื้อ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  ตะตึกตะตึกตะตึกตะ รู้เปล่า ให้ท้ายเป็นเพลงอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอนนี้เรากำลังเล่นทายเพลงกันอยู่นะครับผมก็ถ้าเกิดใครทายถูกก็บุญจะให้ขึ้นมาคอกับบุญนะ ถูกไหม มีใครรู้เปล่า เพลงรักไม่ต้องการเวลาไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ขอพิกัดต่างหูอันนี้บุญทำเองครับ เอามา adapt เอง ใบว่านักร้องเป็นผู้หญิง สิ้นเจ้าครับผม เพลงอะไรอ่ะสิบปีที่แล้วเพิ่งสามขวบเองเฮียเอา คืออีกนิดอ่าให้อีกนิด ไม่ใช่เพลงแพ้ใจครับ อุ้ยมีคนตอบถูกแล้ว ชื่อพี่มุกกี้ศูนย์เจ็ดครับผมชื่อรักก็ไม่รักทิ้งก็ไม่ทิ้งครับจะรักก็ไม่รักจะทิ้ง ก็ไม่ทิ้ง เธอทำเหมือนฉันเป็นสิ่ง ที่ไม่จำเป็นอะไรขอไปแล้วรับหน่อย รับเร็ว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  รับเร็ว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  ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อ
<laughs> ทำไมถึงรู้จักเพลงนี้อ่ะ
เออเคยฟัง อยู่บ่อยเหมือนกัน
อ๋อ อ่ะตอนตอนฟังเมื่อกี่เมื่ออ่ะเมื่ออายุกี่ขวบ ฮัลโหล ฮัลโหลไม่ได้ยินอ่ะ ฮัลโหล
ค่ะ
ครับ ฟังเมื่อตอนอายุกี่ขวบครับ เอาค้าง ฮัลโหล ไฮ ฮัลโหล คือค้างอ่ะ ฮัลโหล อืม ไงดีอ่ะ ที่เขาค้าง <laughs> สิบปีที่แล้วเพิ่งเกิด เราแก่ไม่เราก็ไม่ได้แก่นะ อ่าฮะพี่เขาค้างอ่ะ อืมงั้นขอโทษนะครับ เพลงนี้มันเป็นประมาณเหมือนอยู่ประมาณอืมม มสามมสองหรือมสามเนี่ยแหละ ที่บุญบุญฟังแล้วก็แบบชอบชอบมาก กลับมาก่อนนู้โอ้ขอโทษด้วยนะครับ มันหลุดอะแล้วเราหาไม่เจอแซว มา งั้นมาต่อกันดีกว่า อ่า ถ้าขึ้นมา ถ้าถ้าใครได้คอบุญฝากคิดคำถามมาหน่อยนะว่าแบบอยากถามอะไร แล้วก็อยากให้พูดว่าอะไร อืม สิบปีที่เราฉันเพิ่งห้าขวบโอเค เพลงนี้ทุกคนต้องรู้จัก อืม อ่าใหม่ใหม่ใหม่เดี๋ยวง่ายเกิน นี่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  มา
ผมกำลังจะไปเมืองนอก
เฮ้ย
เสียงที่เธอบอก
เออเยอะเยอะเกินเยอะเกิน เดี๋ยวง่าย ติ๊กตอก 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 ติ๊ก ตอก ขอเพลงฮิตยุคในยุคนี้หน่อย มันง่ายไปอะยุคนี้ยุคนี้ใครก็ฟังเพลงก็ ไม่ใช่เพลงขอวอนครับ รู้ไหมรู้ไหม ดังๆหน่อยเรากลัวทางบ้านหูแตกอะ งมงายไม่ใช่ครับ ขอวอนไม่ใช่ฮะ คำอวยพรไม่ใช่ฮะ รักนี้ข้ามเวลาไม่ใช่ครับ อุ้ยมีคนตอบถูกแล้วชื่อลินนี่บีพีครับผมเจ็บไปรักไปถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ฟังครับ
จากวันนั้นยังดังในหัวใจ
ไออุ่นนั้นที่เธอกอดฉันมันยังไม่จางหายไปเรื่องเดียวที่เปลี่ยน แต่ฉันไม่รู้ ว่าเหตุผลมันคืออะไร ได้แต่แบกรับความเจ็บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาหาย แป๊บนึงนะบุญ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึงเหมือนกันแป๊บนึงเหมือนกัน บุญเอาคอมเมนต์ออกยังไงมันต้องเอาคอมเมนต์ออกยังไงโอเคเห็นละ นี่ ฮัลโหล ฮัลโหลเธอนอนอยู่หรือเปล่าเธอฮัลโหล
แล้ว
ฮัลโหลเสียงไมค์กุกกักมาก
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ สวัสดีค่ะเหมือนไฟช็อตเลยตอนนี้ไมค์มันกุกกักกุกกัก
เรื่องของหนูเหรอ
อ่า
ยังเป็นอีกไหม
ยังยังเป็นอยู่เลย
นั่นเดี๋ยว
อ่าอ่า
โอเคยัง
อืม โอเคแล้ว ชื่ออะไรครับ
ชื่อรินค่ะ
ชื่อลีนอายุเท่าไหร่แล้ว
ปีสอง
ปีสอง
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบยี่สิบ
อ๋อเอาเอา
<laughs> จำไม่ได้
อ่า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 อยากถามอะไรไหม
อืม ไม่ไม่ ไม่มีคำถาม
อ๋อแล้วอยากให้อยากให้พูดอะไรบ้างไหมครับ
อยากให้บอกฝันดีค่ะ
อ่ะได้นะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs> โอเค เอายัง
เอาเลยค่ะ
เอาเลยนะ ฝันดีนะครับน้องลินนี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะเก่งมากเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายตั้งใจเรียนนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อุ้ยเดี๋ยวนี้เราเริ่มทำเป็นแล้วเราเริ่มคล่องแล้วล่ะ ขอโทษเออ sorry for interfere ด้วยนะครับผมคือเราอยากจะสื่อสารเหมือนกันแต่เราเราไม่ค่อยเก่งอังกฤษแต่เราก็อย่างที่รู้ว่าเราเราอ่านรู้เรื่องแต่เราตอบไม่ค่อยเก่งอ่ะ อืมขอโทษด้วยนะครับ มามาต่อกันดีกว่าอืม เออเรา เราจำเพลงนั้นไม่ได้แล้วมันชื่อเพลงอะไรเราชอบมากเลยอ่ะเอ้ยเอาเอาเพลงนี้ดีกว่า เขาบอกให้เปิดเพลงดังๆใช่ไหมได้เดี๋ยวเปิดเพลงให้ เอาละนะรอบที่สามจะเริ่มแล้วนะ รอบที่สามจะเริ่มแล้วนะ ฟังแต่เคป๊อป อืม เคป๊อปเรากลัวเปิดไปโดนลิขสิทธิ์แรงอ่ะ เอาละนะจะเปิดแล้วนะเพลงนี้เป็นเพลงเมื่อ น่าบุญไม่รู้ว่ามันจะเก่ากว่านั้นไหมประมาณหกปีที่แล้วเนาะในนี้ยอดวิวสิบแปดล้านวิว เอาแล้วนะ อันนี้มันไม่ใช่เพลงเก้าสิบนะมันเป็นเพลงประมาณสองศูนย์ได้อยู่ครับทุกคนน่าจะเกิดทัน เอาแล้วนะเปิดแล้วนะ
ขอโทษครับ เอื้อมไม่ถึง
ออปอปอ รู้ยัง เพลงดังมากแล้วนะเดี๋ยวข้างบ้านว่า รู้เปล่า รู้เปล่า ติ๊กตอกติ๊ก ตอก รู้ยังซินเจ้าครับฮ่า งมงายไม่ใช่ครับ เอื้อมไม่ถึงไม่ใช่ครับ เพลงนึกถึงไม่ใช่ฮะ เอื้อมไม่ถึงไม่ใช่ ทุกคนจะเอาคำร้องเพลงมาเป็นเนื้อไม่เป็น เป็นชื่อเพลงไม่ได้นะ เรื่องจริงไม่ใช่ครับ เด็กเลี้ยงควายไม่ใช่ฮะ อุ้ยมีคนตอบถูกแล้ว ชื่อเพลงนี้ชื่อว่า คนเจียมตัวครับผม
ฉันดี
ยิ่งไกลห่าง กลัวเธอต้องลำบากถ้าหากว่าเธอเลือกฉัน ทุกทุกวันต้องลบหน้าเธอ ทั้งที่ใจอยากเจอหน้ากัน อยากจะคุยความในใจฉันที่มันรักเธอ ได้แต่เพ้อ คนที่ตอบถูกก็คือ คนที่ชื่อตัว M เลขศูนย์ dot แล้วก็ underscore underscore สองพันแปดครับ รับหน่อย ฮัลโหล เราเหงานะมาคุยกับเราหน่อย แค่ในยามที่เธอเหงาใจไม่ต้องตอบตกลงว่าจะรัก เออเขาไม่ยอมรับบุญนะ ขอสัญญาจะไม่วุ่นวายแค่ให้รู้ว่าใจหมดใจมันรักเธอ เออ งั้น บุญขออนุญาตเอาเป็นคนต่อไปที่ตอบถูกแล้วกันเนาะ นี่ครับ รับหน่อยเร็ว พี่ N underscore แปดหกสี่ศูนย์ศูนย์ รับหน่อยรับหน่อย ฉันนั้นรักเธอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราคุยกับหมวกอยู่เหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ <laughs> ยังไม่ตื่นค่ะ
เอา อ่ะอันนี้อันนี้อยู่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ อยู่บ้านค่ะ
อ๋อมีอ่ามีอะไรอยากจะถามบุญหนึ่งข้อแล้วก็อยากให้บุญพูดอะไรด้วยอีกหนึ่งข้อครับ
เมื่อเมื่อกี้เราพูดว่าอะไรนะ ที่บอกจะให้พี่บุญทำเหรอ
จะเข้าไปข้างในกล้อง
ไม่ไม่ไม่แป๊บแป๊บนึงนะคะพี่บุญ <laughs> เมื่อกี้เราถามอะไรพี่บุญนะ
พี่บุญขอพรหน่อยค่ะ
อ๋อเออใช่ ขอพรหน่อยค่ะ
คือเรียนอยู่ใช่ไหม
อ๋อไม่ค่ะทำงานแล้วค่ะ
เอ
ขอให้งานประสบความสำเร็จก็ได้ค่ะพี่
อ
ช่วงนี้ต้องการกำลังใจ
ขอให้ประสบความสำเร็จกับทุกอย่างครับผมขอให้สถานการณ์ดีขึ้นเอ่อขอให้เศรษฐกิจดีขึ้นเนาะขอให้ร่ำร่ำรวยรวยอ่ะ
ค่ะ
อายุวันโนสุขังพลังลูก
สาธุ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ยังอีกข้อหนึ่งอยากให้พูดอะไรด้วยคะ
เอ่อ พูดอะไรอ่ะ <laughs> คิดไม่ออกอ่ะคิดไม่ทันอ่ะ
<laughs>
เอ่อ เปลี่ยนเป็นแบบให้ให้ขอให้พี่บุตรมีความสุขมากๆดีกว่าค่ะ
อุ้ย ชื่ออะไรชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนิดหน่อยค่ะ
ชื่อนิดหน่อยก็ อ่า <laughs> ฝันดีนะคะน้องนิดหน่อย
พนมมือรอแล้วค่ะ
ฝันดีนะคะน้องนิดหน่อย
อ๋อค่ะ
รักนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะเหมือนฝันดีเหมือนกันนะคะพี่บุญ
ค่ะตั้งใจทำงานเด้อขอให้รอดรอดพ้นจากโควิดนี้
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุบุญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบายขอบคุณมากนะ
ค่ะ
จ้า เย่เราหมดกับคนเออคนที่ สามหรือสี่เนี่ยแหละจำมาได้ละ <laughs> พี่อ้ำ เดี๋ยวนะพี่อ้ำ มามาต่อที่ อีกเพลงหนึ่งแล้วกันเอาเพลงสมัยนี้เหรออืม สมัยนี้เราไม่เราไม่ค่อยได้ฟังเพลงอะไรเท่าไหร่อ่ะเราแบบ เรารู้สึกว่าเราชอบเพลงสมัยก่อนมากกว่าอะไรอย่างนี้แต่ก็สมัยนี้เหรอเดี๋ยวหาก่อน ชอบแบบแบบเพลงสมัยก่อนเราชอบ feel อืม เพลงอะไรดี นี่ได้ละ เอาแล้วนะ โอ้ช้าแตะ เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงใหม่อยู่นะ
เมื่อครั้งหนึ่งใน
ต้องรู้แล้วล่ะ เปิดให้เยอะขนาดนี้เขาสามท่าน่ารักน่ารัก อะไรอย่าง อืม นี่ อุ้ยมีคนตอบถูกแล้วเพลงนี้ชื่อว่าเพลงกลานไม่ใช่กลานดิการเวลาพิสูจน์คนครับของ อ่าค็อกเทล feat กับพี่ไมค์ภิรมย์พรครับผม
ฉันต้องเดินทาง
ออกไป หนทางอยู่ไกล
ให้ฝันนั้นจาง
อ่ะเราคอไปแล้วเราคอไปแล้ว รับหน่อย
อาจมีบางทีที่ลาเดินไป
สวัสดีค่ะ
หมดแล้วค่ะ
<laughs> เอ๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อเบฟค่ะ
ชื่อน้องเบฟอายุเท่าไหร่แล้ว
หนู อะอายุอุ้ยหนูอายุน้อยร้อยล้านค่ะอายุอายุอายุแค่
โอ้
อายุแค่สิบสี่เองค่ะ
อ๋อนึกว่าสิบห้าจะมาเป็นสาวรำวง
ใส่กระโปรงแบบแบบแบมแบม
<laughs> อ่ะคำถาม อ่าหนึ่งคำถามแล้วก็อยากให้พูดอะไรอีกหนึ่งข้อ
คำถาม
อืม
เอ่อ ขอ skincare ได้ไหมคะ skincare แนะนำ
เอ่อ skincare ตอนนี้ก็อ่าบุญจะพี่กำลังจะออกเซรั่มเนาะก็เป็นสิ่งที่พี่ใช้เองเนี่ยแหละอีกหนึ่งอย่างก็คือฟิลเตอร์
โอเคค่ะ แล้วก็เอ่อ
<laughs>
ขอให้พี่บุญ บอกอะไรเดีย
อ่ะ
เอ่ม บอกว่าหนูน่ารักมากค่ะ
ชื่ออะไรนะขออีกรอบนึงไม่ได้ชัดไม่ไม่ไม่ชัด
ชื่อ ชื่อเบฟค่ะเบฟที่แปลว่าที่รักนะคะ
อ๋อน้องเบฟ
ค่ะ
ให้ให้พูดว่าอะไรนะ
บอกว่าหนูน่ารักมากค่ะ
ได้โอเค
แป๊บนึงนะคะอย่าเพิ่งนะคะแป๊บนึงนะคะ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
หนูหนูขอถ่ายก่อน แป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ
อ่ะยัง
เอาเลยค่ะ
ทำไมน้องเบฟน่ารักจังเลยคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะ
หนูตายตาหลับแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
ไปค่ะมันกดออกไงอะคะ
<laughs> เดี๋ยวพี่เอาก่อนก่อนออกให้
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ เย่ อ่ะมาอ่านี้กี่โมงละเดี๋ยวเราต้องลงไปข้างล่างไปหุงหาอาหาร ดูเวลามาได้ดิ ไม่เป็นไร ก็อีกหนึ่งคนละกันเนาะแล้วเดี๋ยวบุญจะเอ่อไปอาบน้ำกินข้าวละ อีกสักเพลงเถอะค่ะขอร้องได้โอเคจัดให้ เอาเราเอาเพลงใหม่ให้ก็ได้อันนี้คือน่าจะเป็นเพลงใหม่สำหรับเราแล้วนะ อืมอุ้ยเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้ เอานะ ใครเร็วใครได้เพลงเนี้ย อืมอืม หนูยัง แค่ intro ขึ้นก็น่าจะรู้แล้วนะเอาจริงๆ ไม่ใช่ไม่ใช่เธอ คู่ชีวิตถูกต้องครับถูกต้องนะครับเพลงนี้ชื่อว่าเพลงว่าคู่ชีวิตครับผม เดี๋ยว ขอไปแล้ว สวัสดีค่ะ
โอ้ย โอ้ย
เอาเอาเอา ฮัลโหล
โอ้
เสียงเบาว่ะ
พี่อุ่นได้ยินเสียงหนูยังคะ
โอเคดีแล้วค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อปลายค่ะ
ปลายน้องปลายอายุเท่าไหร่คะ
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่วู้เด็กจัง อ่าเหมือนเดิมมีหนึ่งคำถามให้ถามแล้วอีกอีกอันก็คืออยากให้พี่พูดอะไรด้วย
ไม่ใส่ ได้เร็วมาก อ่าหนูเอาเป็นให้พี่บุญพูดเออให้กำลังใจคนที่เขาแบบกำลังดิ่งๆอะไรอย่างนี้ก่อนได้ไหมคะ
อ่าอ่าได้ค่ะ
ให้กำลังใจอะไรแบบนี้ได้ค่ะ
ก็ อ่าอ่าโอเคก็ สำหรับใครที่แบบอ่าดิ่งดิ่งดาวดาวๆอยู่เนาะคือ อ่าบุญก็เพิ่งเป็นไปเนาะก็เข้าใจแหละว่ามันมันมีความรู้สึกยังไงก็ พยายามหาอะไรทำที่มีความสุขครับผมเอ่อพยายามหาคนที่เราอยู่ด้วยแล้วมีความสุขที่สุดอะไรอย่างนี้ก็ถ้าเกิดไม่มีกำลังใจจากตัวคนรอบข้างแล้วก็มาเอากำลังใจที่บุญก็ได้ฮะก็จะพยายามอ่านดูใน Twitter ทุกอย่างเนาะก็ที่จริงเราก็อยากจะช่วยทุกคนอยากจะตอบทุกคนแหละแต่มันก็อาจจะไม่สามารถทำได้เนาะก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ก็ก็จะพยายามที่สุดนะคะก็ จะเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะรักทุกคนจริงๆเด้อ
โอ้ my god
<laughs>
เขา ก็ก็ก็อะไรอีกดี
อ่ะ
อืม อ่า ในเออแป๊บนึงนะคะพี่บุญ
อ่ะอ่ะ ได้ได้ได้
หนูคิดอยู่นึง อ่า ในเอ่อซีรีส์ Seven Project อ่า พี่บุญในเรื่องเป็นเปรมบุญหรือบุญเปรมคะ
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนหาว่า spoil อืมอืม มันสามารถเป็นได้ทั้งสองแบบ spoil ปะวะเนี่ยเออโดนอารมณ์นิวด่าอีก
เออ ไม่ spoil หรอกพี่บุญนิดเดียวเอง
เออ อืมอ่าอ่าอ่าก็เนี่ยตามนี้แหละมันสามารถเป็นได้ทั้งสองแบบ
โอเคค่ะก็ได้นะคะเดี๋ยวหนูจะรอเจอพี่นะ
รักเหมือนกันค่ะบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
ตั้งใจเรียนก่อนละ ค่ะ
ออกยังไง หนูออกไม่เป็น
<laughs> อ่าโอเคโอเคตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะ
เย้หมดละ <sighs> ก็ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่นใหม่นะครับผมก็สนุกดีแล้วได้แบบ ได้ได้คุยกับคนที่แบบเขา แฟนคลับของเราที่แบบเขาได้แบบอยู่ไกลๆด้วยบางคนเขาแบบไม่มีโอกาสมาเจอรอบหน้าเดี๋ยวจะไปทำการบ้านมาใหม่รอบหน้าจะทำการบ้านแบบ ให้แฟนอินเตอร์สามารถทายเพลงได้ด้วย ใช่เพราะแบบเราก็อยากจะพยายามสื่อสารกับเขาดูรอบหน้าขอเตรียม เตรียมล่ามมาก่อนเนาะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนรักทุกคนมากๆจริงๆนะก็ถ้าไม่มีทุกคนตรงนี้ก็คงไม่มีบุญอยู่ตรงนี้เหมือนกันก็คงแบบไม่ได้มาไลฟ์อะไรอย่างนี้เนาะรักมากนะคะ รักนะ รักมากๆเลยนะ รักที่สุดเลยนะรักไม่รู้จะรักไงแล้วไปละบ๊ายบายค่ะอืม